โอ้ยนาา่อจะมินนี่อย่างเว้นกลัมอย่างลวดกระหัวยางรถหัวจักสีหอดเบียงจันตอนใดมือใดยางรถหัวพี่น้อง,องอเอ้ยเคยสิได้หอดบเพาะเบียงอย่างนี้นะนกล <c oughs> ับเมื่อเบียงแล้วเด้อทุกคน ันมป็นเบื้องธรรมชาติบรรยากาศมิตรภูตะขา่าเบื่อยเลยยางรถกับห่วงยางรถผู้โดยสารยางรถโดยสารหัวทันรถไปเวียงบ้นอมือนีเนะ การผู้เขาสูงได้สูงว่ะเจ็สิทัททนลดเมื่อเวียงบ่เนาะยันได้เศร้าห้องนอนคิวรถลดอีกแล้ว เมื่อยเด้อจะได้เมื่อ,อบ่าน,ะมน,นะน่มื้อนี้ถ้าบรรยากาศห้เบิ่งเด้อนี่แหละลาวใต้ประเทศลาวใต้มึงม เสียกล่องเสียกล่องยังบอเเครื่องทางอยู่ละ,ละมั้งรถพม่าเสียกลางทางแบบนี้ยางแบนยางรั่ว ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อจะเป็นข่อยสิหอดเวียงมือไ้